ไปดูต้นเรื่องความเคลื่อนไหวที่ฝ่ายนิติบัญญัติหรือที่สภาผู้แทนราษฎรมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ค่ะวันนี้ที่สภาผู้แทนราษฎรก็มีการเปิดสภาวันแรกนะคะแต่ว่าปรากฏว่าสถานการณ์ค่อนข้างวุ่นวายค่ะเพราะว่าสสพรรคพลังประชารัฐนะคะมีการขอนับองค์ประชุมแล้วก็ทางด้านคุณพิเชษฐ์นะคะก็มีการกดออดเรียกสสให้เข้าห้องประชุมแต่ท้ายที่สุดรอแล้วรอเล่าค่ะก็ไม่มีสสเข้ามาจนทางด้านคุณพิเชษฐ์ก็มีการสั่งปิดประชุมสภาทันทีค่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันค่ะ
ยังไงก็รอนะครับเรารอได้นะครับไม่เป็นไรครับเชิญท่านสมาชิกเข้าห้องประชุมครับ ท่านสมาชิกอยู่ในห้องกรรมาธิการนะครับหรือในห้องงบประมาณนะครับเชิญเข้าห้องประชุมเลยนะครับ ครับท่านสมาชิกครับ วันนี้เป็นวันประชุมวันแรกนะครับวันนั้นเราเอาแค่นี้ก่อนครับขอปิดประชุมครับ
ท่านประธานครับ ผมนายอัครทองใจสดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบูรณ์ครับวันนี้ก่อนเข้าวาระการรับรองรายงานการประชุมผมขออนุญาต เช็คองค์ประชุมหน่อยนะครับผมขออนุญาตเสนอนับองค์ประชุมครับขอบคุณครับ
ขอพูดรับรองมี ครับ มีผู้เสนอนับองค์ประชุมนะครับ ดังนั้นเชิญท่านสมาชิกเข้าห้องประชุมครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตครับ ผู้รับรองครบแล้วเหรอครับเมื่อกี้ผมยังไม่เห็นผู้รับรองครบเลยนะครับ ผู้รับรองมียกมือ3ท่านเองนะครับท่านประธานครับ
เอารับรองใหม่ครับเชิญครับ รับรองใหม่ครับ
ก็ยังไม่เกินอยู่ดีนะครับท่านประธาน ยังไม่ถึงเลยนะครับผู้รับรองไม่ครบนะครับท่านประธาน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอนะครับเชิญท่านสมาชิกเข้าห้องประชุมก่อนนะครับ
ท่านประธานครับญัตติยังไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าผู้รับรองยังไม่ครบนะครับท่านประธานเชิญเข้าห้องประชุมก็ไม่มีประโยชน์ครับท่านประธานขอให้ท่านประธานวินิจฉัยนะครับท่านประธาน
ไม่เป็นไรครับ ให้เข้าห้องประชุมก่อนครับเข้าห้องประชุมก่อนนะครับ
ท่านประธานครับ ขออนุญาตหารือครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ วัชรพลขาวขำครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทยครับ
เชิญครับเชิญครับ
เมื่อกี้มีผู้เสนอญัตติเป็นขอให้นับองค์ประชุมนะครับแล้วก็มีผู้รับรองประมาณ3ท่าน
ไม่ครบแล้วครบแล้ว
ผม ได้ท้วงติงท่านประธานแล้วนะครับว่าผู้รับรองยังไม่ครบนะครับท่านประธานถ้าจะนับก็ตามผู้รับรองมาให้ครบก่อนพวกผมไม่มีปัญหาครับท่านประธาน
ไม่ใช่สามท่าน ผมอยู่ข้างบนผมมองเห็น
ท่านประธานนับให้ผมดูได้ไหมครับท่านประธาน
เจ้าหน้าที่บอกว่าครบแล้วเจ้าหน้าที่เป็นคนนับนะครับไม่เป็นไร
เมื่อกี้ผมหันไปไม่เกิน10ท่านนะครับท่านประธาน ท่านประธานนับให้ผมดูก่อนครับท่านประธาน
เจ้าหน้าที่นับแล้วนับแล้ว นับแล้ว
กี่ท่านครับถ้าให้เจ้าหน้าที่แจ้งได้ไหมครับว่ามีผู้รับรองทั้งหมดกี่ท่านรายชื่อชื่ออะไรบ้างครับท่านประธานผมขออนุญาตให้ท่านประธานวินิจฉัยจริงๆนะครับ
ใจเย็นๆครับเดี๋ยวรอยังไงเขาเดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเขานับอีก นะครับ การขอนับองค์เนี่ยนะครับใช้แค่5ท่านนะครับ ใช้แค่5ท่าน ครับยังไงก็รอนะครับเรารอได้นะครับไม่เป็นไรครับเชิญท่านสมาชิกเข้าห้องประชุมครับ ท่านสมาชิกอยู่ในห้องกรรมาธิการนะครับหรือในห้องงบประมาณนะครับเชิญเข้าห้องประชุมเลยนะครับ เดี๋ยวผมรอนะครับ
ขออนุญาตครับท่านประธาน
เชิญครับ
พอดีจากชั้น 4 ครับห้องประชุมงบประมาณครับท่านประธานเสียงคาดว่าภายในห้องจะไม่ได้ยินในเรื่องของการอดออดเดี๋ยวตามเพื่อนสมาชิกสักครู่ครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวรอครับรอครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมการตั้งปองครับขออนุญาตท่านประธานครับ มีเพื่อนสมาชิกหลายคน ประชุมกรรมาธิการอยู่แล้วก็เมื่อสักครู่ผมก็ได้โทรแจ้งไปบอกว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ยินเสียงนะครับในห้องประชุมขออนุญาตให้ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอีกสักนิดหนึ่งครับแล้วก็ขอให้ท่านประธานรอสักครู่หนึ่งนะครับผม
ครับรอครับรอ นะครับก็ ช่วยโทรตามกันนะครับวิปช่วยโทรตามนะครับ เอาสมาชิกทุกท่านครับ เข้าห้องแล้วกดปุ่มแสดงตนเลยครับ เข้าห้องแล้วกดปุ่มแสดงตนเลยครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมวิสุทธิ์ ชัยดรุณในฐานะประธานวิปรัฐบาลครับท่านประธาน เมื่อกี้ ทาง เราเนี่ยมีคนเสนอให้ขานชื่อแบบขานชื่อนะครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับท่านจะไปให้แสดงตนได้ไงครับต้องเรียกทีละรายครับตั้งแต่กอไก่ไปครับ
คืออย่าง
ขานชื่อครับ
คืออย่างนี้ท่านประธานครับ มี ทางฝั่งนี้ เสนอให้นับองค์ประชุมนะครับแบบเสียบบัตรทางนี้เสนอให้ แบบขานชื่อตอน
ครับ
นี้เดี๋ยวเราต้องโหวตนะครับว่าจะให้นับองค์แบบไหน
โอเคได้ครับ
ครับดังนั้นแสดงตนก่อนครับ เชิญทุกท่านแสดงตนก่อนครับเดี๋ยวเรามา พอแสดงตนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็โหวตว่าตกลงจะใช้วิธีการแบบไหนนะครับ ครับท่านสมาชิกครับ วันนี้เป็นวันประชุมวันแรกนะครับวันนั้นเราเอาแค่นี้ก่อนครับขอปิดประชุมครับ
น่าเป็นห่วงนะ
ค่ะ
เสียงสภาปริ่มน้ำนะครับหลังจากภูมิใจไทยถอนตัวทำให้รัฐบาลเนี่ยเหลือเสียงแค่น่าจะประมาณ260 บวก
ค่ะ
คราวนี้มันก็เลยเกิดปัญหาเกิดขึ้นประชุมวันแรกเนี่ยถือว่าสะดุดมันก็สะท้อนเกี่ยวกับเรื่องปัญหาความไม่เป็นเอกภาพด้วยสะท้อนฝ่ายค้านเดินเกมกดดันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ชะตาของรัฐบาลเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเสียงของสสรัฐบาลเห็นว่าทาง อาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยบอกว่าให้สสเพื่อไทยรัฐมนตรีเนี่ยหอบงานไปทำที่ห้องเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็มีการแจ้งไปยังรัฐมนตรีในสังกัดของพรรคเพื่อไทย แล้วก็พรรคการเมืองที่เป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านนะคะ ให้รัฐมนตรีหอบงานหอบเอกสารไปทำงานที่สภาในวันพุธและก็วันพฤหัสบดีค่ะ
เราดูแล้วก็เป็นห่วงนะคือตอนนี้รัฐบาลยังไม่ล้มแต่ว่าสภาพเนี่ยถ้าเกิดเปรียบเป็นคนเนี่ยมันเหมือนแบบแขนขาอ่อนแรงอะ
ค่ะ ค่ะ
สตางค์
ใช่ค่ะ
แบบเดินแล้วมันปอแปะปอแปะ
ค่ะ
มันไม่แข็งแรงนะครับตั้งแต่วันแรกเลยถ้าเกิดไม่รีบจัดการปัญหาท้ายสุดถ้าเกิดเจอวิกฤตซ้อนวิกฤตถ้าเกิดเจอกฎหมายสำคัญเนี่ยสลบเลยนะ
ใช่ค่ะ
เขาจะมีอายุกันได้ถึงสิ้นปีไหม
ต้องติดตามดูอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันแล้วบอกว่าห้ามตาย ห้ามลา ห้ามขาด ห้ามป่วย ห้ามทุกอย่างยังไงก็ต้องมาประชุมสภาให้